Lineage นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในเกม MMORPG ในยุคเริ่มต้นที่พัฒนาและมีภาคใหม่ออกมาตามลำดับ และตั้งแต่ที่ตัวเกมเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อปี 1998 กระทั่งเกมเวอร์ชันล่าสุดอย่าง Lineage 2M ก็เพิ่งเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้ชื่อว่า Lineage 2MC ผมได้มีโอกาสเข้าไปเล่นมาแล้วด้วยนะครับ และนี่คือ 5 เรื่องน่ารู้ก่อนเล่นเกมนี้ที่ The Moof สรุปมาให้ Lineage 2M จะเป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยมหาสงครามการต่อสู้ โลกของเกมจะถูกเรียกว่าทวีปอาเดน ซึ่งเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสงครามและความขัดแย้งระหว่างเผ่าพันธุ์ได้แก่มนุษย์ เอลฟ์ ดาร์กเอลฟ์ คนแคระ และก็ออร์ค ปมของเรื่องจะอ้างถึงเทพไอฮาซัต เทพีแห่งแสง กับชิเลน เทพีแห่งการทำลายล้าง ความไม่ลงรอยกันของทั้งคู่มีต้นตอมาจากกิเลสของเทพกรานเคน ซึ่งจบลงด้วยการเนรเทศชิเลนให้ลงมาเผชิญชะตากรรมบนโลกตามลำพัง ในช่วงเวลาอันมืดมิด ความโกรธแค้นจากคำสาปของชิเลนทำให้ลูกของเธอเกิดมาเป็นปีศาจซึ่งบรรดาบุตรเหล่านั้นก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยนะครับ นั่นก็คือมังกร มังกรทั้ง 6 เกิดมาพร้อมกับคำสาปที่มุ่งเป้าไปที่เทพทั้ง 6 องค์ที่ทำร้ายเธอ ชิเลนจึงรวบรวมพลังของเหล่าบุตรเพื่อสร้างกองทัพลงทัณฑ์เหล่าเทพ ทีนี้เรื่องราวภายในเกมจะเริ่มต้นจากเหตุการณ์ที่กองทัพของเอทิส ขุนพลแห่งพลังความชั่วร้ายกำลังยกทัพบุกโจมตีปราสาทกีรัน ที่ซึ่งมีเบาะแสเกี่ยวกับผู้สืบทอดพลังของไอฮาซัตคนต่อไป ตามตำนานเล่าว่าผู้สืบทอดในแต่ละรุ่นคือบุคคลที่จะปกป้องโลกจากพลังความมืดของเทพีแห่งความชั่วร้ายนั่นทำให้คณะนักรบที่ประกอบด้วยคาอินและเลอาต้องเข้าไปช่วยผู้สืบทอดคนนั้นออกมา ท้ายสุดพวกเขาก็ทำสำเร็จนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาซึ่งการสูญเสียปราสาทกีอันให้กับศัตรู 3 เดือนต่อมาผู้สืบทอดจะได้รับการเยียวยาจนพร้อมเข้าสู่พิธีกรรมพิสูจน์ตนเองในฐานะผู้สืบทอดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นที่ 4 ซึ่งผู้เล่นแต่ละคนก็จะรับบทเป็นผู้สืบทอดคนนั้นครับโดยกระบวนการพิสูจน์ตนเองก็คือขั้นตอนของการเปลี่ยนอาชีพเป็นขั้นที่ 2 นั่นเอง โดยต่อจากนี้เราก็จะเข้าไปพัวพันกับเหล่าตัวละครของเรื่องเพื่อสานต่อภารกิจเอาชนะวายร้ายของเกม ปฐมบทการผจญภัยของ Lineage 2M ก็จะประมาณนี้ครับระบบการเล่นของเกมนี้จะเป็น Open World MMORPG ที่มีแผนที่ขนาดใหญ่ ซึ่งตัวแผนที่ก็จะมีโครงสร้างเป็นแบบ Seamless Open World หรือก็คือแผนที่ที่ไร้รอยต่อ แต่จะมีจุด Loading Screen เฉพาะในตอนที่เราเข้า dungeon ครับ ผู้เล่นจะต้องเลือกคลาสก่อนเล่น จากนั้นมาเข้าสู่เกม ระบบก็จะทำการสอนเล่นไปตามลำดับขั้น เช่นการทำ quest เรียนรู้ระบบต่อสู้ ระบบพัฒนาตัวละคร การเล่นพื้นฐานก็เรียบง่ายมากนะครับ หน้าที่ของผู้เล่นหลักๆ ก็คือการทำ quest โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเข้าไปคุยกับ NPC เพื่อทำความเข้าใจเรื่องราว สลับกับการออกไปต่อสู้กับ monster หรือว่าบาง quest ก็จะเป็นการตามหา item ตามที่ quest นั้นๆกำหนดไว้ ระบบต่อสู้จะเป็นแบบอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ ทำให้เล่นได้ง่ายมากๆ แค่กดไปที่ Pop Up Quest บริเวณมุมขวาของจอ ตัวละครของเราก็จะเดินหรือว่าสู้ให้เอง จากนั้นเมื่อเลเวลเพิ่มขึ้น ค่าสถานะต่างๆ ผมเข้าใจว่าระบบเขาจะอัพให้เองก่อนนะครับ แต่นับตั้งแต่เลเวล 20 เป็นต้นไป ค่าสถานะจะเป็นผู้เล่นที่จะต้องเลือกอัพเอง ซึ่งเกมก็จะมีเขียนเป็นไกด์เอาไว้ให้นะครับ เช่นผมเล่นนักธนู การอัพ Dex ก็จะช่วยเพิ่ม damage ระยะไกล ความแม่นยำระยะไกล Critical ระยะไกล และก็ความต้านทาน double ส่วนการอัพสกิลก็จะใช้ระบบหนังสือสกิลนะครับ ซึ่งก็จะซื้อได้จากพ่อค้าขายหนังสือสกิลที่อยู่ในเมือง หนังสือสกิลก็จะใช้เงินในเกมสำหรับซื้อ ส่วนเงินในเกมก็หาไม่ยากครับ เพราะว่าการทำ quest หรือว่าทำ challenge ต่างๆ ก็จะมีเงินของรางวัลให้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เกมจะมีตำแหน่งที่เรียกว่ารูปปั้นของไอฮาซัตซึ่งจะเป็นจุดรับ quest รอง quest รองเหล่านี้จะมีของรางวัล 2 แบบนะครับ ระหว่างรางวัลพื้นฐาน กับรางวัลเพิ่มเติมที่ใช้การกดสุ่ม ซึ่งไฮไลท์จะอยู่ที่ของรางวัลเพิ่มเติมเพราะว่าหลาย ๆ ชิ้นเป็นไอเทมที่น่าโดนมาก ๆ เช่นเกราะใหม่ อาวุธใหม่ แล้วก็ไอเทมทรัพยากรสำหรับใช้พัฒนาตัวละคร เกี่ยวกับภารกิจที่ต้องทำโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเอาชนะ monster ชนิดต่าง ๆ หรือว่าการฟาร์มไอเทมให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดไว้ครับ การพัฒนาตัวละครด้วย Equipment ก็จะอาศัยแนวคิดเดียวกับเกม RPG อื่น ๆ ที่เราจะสามารถติดตั้ง Equipment ให้กับตัวละครของเรา Equipment ก็จะมีค่าสถานะเพิ่มให้ และเราก็สามารถตีบวกอาวุธชุดเกราะได้ด้วย ยังไงก็ตามเกมนี้จะยังคงคอนเซปต์ความเสี่ยงในการตีบวกนะครับ ในความหมายก็คือยิ่งตีบวกเยอะ โอกาสสำเร็จก็จะน้อยลง และเราอาจจะเสียไอเทมนั้นๆไปเลยถ้าตีบวกไม่สำเร็จ ระบบคลาสถือว่าเป็นจุดเด่นของ Lineage 2M เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเกมจะมีให้เราเลือกตั้งแต่เผ่าพันธุ์ที่มีด้วยกัน 5 เผ่า ได้แก่มนุษย์ เอลฟ์ ดาร์กเอลฟ์ ออร์ค และก็คนแคระ จากนั้นเราก็จะต้องเลือกอาชีพนะครับ ซึ่งแต่ละเผ่าพันธุ์ก็จะมีอาชีพให้เลือกไม่เท่ากัน เช่นเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็จะมีอาชีพ Knight Warrior Rider Archer Cleric และก็ Wizard เป็นตัวเลือก หรือถ้าสลับมาเป็น Dark Elf ก็จะมีอาชีพเริ่มต้นให้เลือกทั้งหมด 5 แบบ ข้อสังเกตก็คือให้เราดูไอคอนรูปอาวุธนะครับ จะได้จัดหมวดหมู่ได้ง่ายขึ้น กับอีกจุดก็คือแม้จะเป็นอาชีพในสายเดียวกัน แต่เมื่อเป็นคนละเผ่าพันธุ์กัน ค่าสถานะตัวละครก็จะไม่เหมือนกันครับ ตอนที่เล่นผมก็จะเลือกเล่น Elf Scout ที่จะใช้ธนูเป็นอาวุธหลัก คลาสจะมีลำดับขั้น 5 ระดับ Elf Scout พอขึ้นสู่ขั้นที่ 2 จะเปลี่ยนชื่อเป็น Silver Ranger และจะเปลี่ยนได้อีกเมื่อเลเวล 40 65 และก็ 80 ความพิเศษของเกมก็คือ ผู้พัฒนาจะเปิดโอกาสให้เราสุ่มอาชีพใหม่มาสะสมไว้ได้ เพื่อให้เราสามารถกดเปลี่ยนไปเล่นอาชีพอื่นได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องเริ่มเล่นใหม่ นั่นทำให้เกมจะมีการแบ่งลำดับชั้นของคลาส เริ่มจากทั่วไปขั้นสูง หายาก วีรบุรุษ แล้วก็ระดับตำนาน แน่นอนว่ายิ่งคลาสอยู่ในระดับสูง ทั้งค่าพลัง skin และอาวุธที่ใช้ได้ก็จะมาก แล้วก็มีความเท่ตามไปด้วย ระบบบัตรสุ่มอาชีพก็เลยเป็นตัวช่วยสำหรับผู้เล่นสายเติมเงินนั่นเองครับ เพิ่มเติมก็คือเมื่อเราได้คลาสตัวละครที่คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ ผู้เล่นก็สามารถกดผสมคลาสเพื่อให้ได้คลาสในระดับที่สูงขึ้น ส่วนสกิลประจำคลาสที่เราจะเปลี่ยนก็จะต้องปลดล็อกเพิ่มเติมด้วยหนังสือสกิล Lineage2M จะมีระบบตัวช่วยเล่นค่อนข้างเยอะเลยครับ ตั้งแต่ระบบนำทาง quest ที่ทำให้ตัวละครของเราวิ่งไปที่จุดทำ quest เอง แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการความไวมากกว่าเดิม เราสามารถกดวาร์ปไปยังพิกัดนั้นได้เลย โดยการกดไอคอนลูกศรชี้ลงที่อยู่บริเวณมุมขวาของ Pop Up Quest ระบบก็จะพาเราวาร์ปไปให้เลยครับ สะดวกมากๆ ซึ่งในช่วงแรกๆ เราจะวาร์ปฟรีนะ แต่ว่าช่วงหลังอาจจะต้องเสียเงินนิดหน่อยในการวาร์ปครับ ตัวช่วยที่ 2 ที่อยู่ในระบบเกมเลยก็คือระบบใช้สกิลแล้วก็ใช้ไอเทมแบบอัตโนมัติ ผู้เล่นสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะใช้สกิลไหนด้วยตัวเอง หรือว่าจะเซตให้สกิลทั้งหมดเป็นระบบ auto การเติมเลือดก็เช่นกันนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เติมเลือดด้วยการใช้ potion เมื่อ HP เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าในตอนปล่อยตัวละครลงไปสู้ก็จะมีคำสั่ง auto hunt ก็จะให้ feeling เหมือนกับการเปิดบอทนั่นเองครับ ตัวช่วยที่ 3 ก็คือระบบซื้อของอัตโนมัติ เมื่อมาที่ร้านค้าประจำเมือง คือมันจะมีไอเทมที่เราจะต้องซื้อบ่อยๆอยู่แล้ว เช่น potion เติม HP หรือถ้าคุณผู้ชมเล่นนักธนูแบบผมก็ต้องซื้อลูกธนูเติมไว้เสมอ เกมก็จะมีระบบตั้งค่าซื้ออัตโนมัติให้ทำให้เวลาที่เรามาซื้อของรอบหน้า กดแค่ปุ่มซื้อของอัตโนมัติก็จะเป็นการซื้อไอเทมตามรายการที่เราตั้งค่าเอาไว้แล้ว หรือว่าจะเป็นตัวเลือก minimap ที่เปลี่ยนเป็นรายชื่อ NPC ให้แทน ก็จะทำให้เราไปหา NPC หรือว่าแลนด์มาร์คนั้นๆได้สะดวกมาก หรือนอกจากนั้นก็จะเป็นระบบเก็บไอเทมอัตโนมัติ กับการเลือกปรับมุมกล้องที่ให้มุมมองหลาย ๆ แบบตามที่ผู้เล่นแต่ละคนถนัด และตัวช่วยที่ 4 ก็คือระบบ Pass แจกของตั้งแต่เริ่มต้นครับ ซึ่งก็จะมีการปรับระบบมาให้สำหรับผู้เล่น SEA โดยเฉพาะ Season Pass จะมีทั้งฟรีและก็เสียเงินเพิ่มครับ ผู้เล่นก็แค่ทำภารกิจปลดล็อกไอเทมก็จะได้รับไอเทมมากมาย เช่นอุปกรณ์เริ่มต้นระดับสีเขียวหรือว่าอาวุธระดับสีฟ้าบวก 6 รวมถึงหนังสือสกิลแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆด้วย ระบบ Season Pass ก็จะเป็นตัวเลือกให้ผู้เล่นนะครับ จะเล่นสายฟรีก็ได้ หรือถ้าอยากได้ของพรีเมียมเพิ่มเข้ามาก็สามารถเติมเงินได้เช่นกันครับ เอาละครับและเรื่องสุดท้ายก็คือระบบสัตว์เลี้ยง ซึ่งเกมจะเรียกระบบนี้ว่าอากาทิออน อากาทิออนจะใช้ระบบสุ่มเหมือนกับการสุ่มคลาสครับ นั่นทำให้อากาทิออนมีหลายแบบ แล้วก็มีลำดับชั้นความหายาก อากาทิออนจะมาพร้อมกับ Passive Stat ให้เราได้แก่การให้โบนัส EXP การลดปริมาณการใช้พร เพิ่มน้ำหนักสูงสุดสำหรับพกพาไอเทมในกระเป๋า เพิ่มพลังโจมตีธาตุ หรือว่าแม้แต่การเพิ่ม HP สูงสุดให้กับตัวละครของผู้เล่น การสุ่มหาอากาทิออนก็เลยเป็นอีกหนึ่งสีสันให้กับเกมนี้ครับ เอาละครับ Lineage2MSea นั้นพร้อมให้เล่นฟรีแล้วตั้งแต่วันนี้ โดยจะลงให้กับ PC และก็โทรศัพท์มือถือครับ ใช้ ID เดียวกันได้นะ โดยระบบจะทำการ sync ข้อมูลแบบเรียลไทม์ ตัวเกมมีกราฟิกที่สวยงาม ซึ่งพัฒนาโดย Unreal Engine 4 ทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ สมัยที่ตัวเกมเปิดให้เล่นใน PC ครับ แม้กราฟิกจะสวยงามขึ้นมาก แต่ก็ยังคงความคลาสสิกไว้ให้เราคิดถึง เกี่ยวกับจำนวนเผ่าและคลาส ถ้านับรวมๆกันนั้นมีมากถึง 100 คลาสให้เลือกเล่น นอกจากนั้นเกมยังมีระบบ clan โหมด PVP และก็ระบบการเล่นเป็นทีมด้วยคุณผู้ชมที่สนใจเล่นเกมนี้ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ ส่วนใครที่เป็นสายเติมเงินทางผู้ให้บริการแนะนำมาว่า การเติมผ่านทางเว็บช็อปจะได้ราคาที่พิเศษกว่า ยังไงสายเติมก็ลองศึกษารายละเอียดดูนะครับ และสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ